โมวัดป่าพิบูลโพชัยนะคะท่านเนี่ยมีอายุถึง 108 ปีนะคะก็เป็นที่ทราบกันดีในชาวบ้านเลยนะคะว่าท่านเนี่ยมีเมตตาสูงมากนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปงานมุทิตาจิตนะคะของหลวงปู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาไปชมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสมา9รอบ108 ปีหลวงปู่บุญมีวังสะธรรมโมวัดป่าพิบูลโพชัยอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ
ทางวัดป่าพิบูลโพชัยวันนี้มีกิจกรรมอะไร
ขอเจริญสุขญาติโยมเด้อวันนี้ทางวัดป่าพิบูลโพชัย อาตมาโดยเป็นตัวแทนของหลวงปู่บุญมีในการ ชวนออกตนญาติโยม ร่วม พุทธาภิเษกเหรียญเสมา9รอบ ในการสร้างศาลา9รอบหลวงปู่บุญมีเพื่อ ที่จะให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวแก่ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อจำหน่ายแจกจ่ายสำหรับคนที่มาร่วมบุญร่วมงานและเป็นวัตถุมงคลที่เกื้อกูลให้ทุกคนลูกศิษย์ลูกหาตลอดจนออกตนญาติโยมที่มาจากทิศทั้ง4และทิศทั้ง8ได้เห็นได้มาช่วยกันบูรณะหรือว่าสร้างศาลา108 ปีหลวงปู่บุญมีเพราะว่าหลวงปู่บุญมีเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านของชุมชนในถิ่นนี้เป็นอย่างมากเพราะท่านเป็นพระนักบุญนักสร้างทานบารมี หลวงปู่บุญมีอายุ108 ปีแต่ บางคนก็ไม่รู้ไม่ทราบเพราะว่าหลวงปู่อยู่แบบหลวงปู่หลวงตาอยู่ธรรมดาธรรมดานี่ ไม่ได้มีอะไร ที่ แตกต่างไปอย่างอื่นเพราะหลวงปู่ชอบอยู่แบบสมถะเรียบง่าย
พิธีบวงสรวงกำลังต้นสักการะ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางอัญเชิญเทพเทวา มาเป็น ประธานผู้มีฤทธิ์มี เดชที่อัญเชิญตามประเพณีวัดตามประเพณี
หลวงปู่บุญมีนะครับตอนนี้ท่านก็มีอายุนะครับ108 ปีนะครับในวาระ9รอบ ก็ถือว่าเป็นเกจิที่มีอายุยืนยาวอีกองค์หนึ่งของ ประเทศไทยนะฮะ ท่านก็บวชมาก็30 กว่าพรรษานะครับ มาอยู่ที่แห่งนี้ก็เมื่อปี 2537 ก็ได้มาบุกเบิกและก็สร้างวัดแห่งนี้จนเจริญ รุ่งเรืองมานะครับให้เป็นประโยชน์กับ พุทธศาสนิกชนไว้ ได้สักการะบูชากันครับผมหลวงปู่บุญมีนะครับท่านก็ มีความปรารถนามากนะครับที่อยากจะได้ศาลาหลังนี้นะครับก็ผมก็ได้ เข้ามาช่วยดูแลตรงส่วนนี้ก็ถือว่าคืบหน้าไปมากนะครับตอนนี้ก็ ขึ้นเสานะครับหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ระหว่างการดำเนินการขั้นตอนต่อไปนะครับก็ฝาก พี่น้องญาติโยมทุกท่านนะครับมาช่วยกันสร้างศาลากันครับการจัดสร้างเหรียญเสมา9รอบนี้นะครับก็เพื่อเป็น ของที่ระลึกนะครับ ให้กับญาติโยม แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นะครับที่มาร่วมบุญในการสร้างศาลา ของวัดป่าพิบูลโพชัยแห่งนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เสมานี้นะครับได้รับการแต่งบล็อกนะครับจากช่าง อันดับต้นๆนะครับของประเทศไทยก็คือท่านอาจารย์พิกบางใหญ่นะครับแล้วก็ ลงยาโดยสมงคลศิลป์นะครับถือว่าเหรียญรุ่นนี้ สวยงามมากนะครับ ทุกอย่างลงตัวนะครับตามแบบ ของครูบาอาจารย์นะครับสายบุรพาทิตของเราครับผม
เป็นพิมพ์ที่สวยงามมากครับและท่านอาจารย์บิ๊กบางใหญ่แกะบล็อก แล้วก็เจ๊สาวลงยาก็คือทุกท่านรู้อยู่ว่าเป็นมือลงยาระดับประเทศแล้วงานครั้งนี้เป็นงานบุญจริงๆครับเป็นงานบุญงานใหญ่นะครับเสมา9รอบหลวงปู่บุญมีนะครับ สร้างศาลาการเรียนนะครับท่านใดที่มานะครับได้วัตถุมงคลนี้ก็เหมือนได้ร่วมสร้างศาลาการเรียนกับหลวงปู่ไปด้วยนะครับแล้วเป็นวาระที่ดีครับแล้วนะครับวาระแรกก็นะครับหลวงปู่ศิลาและท่านเมตตาได้ปลุกเสกนำฤกษ์วาระแรกให้นะครับเมื่อวานนี้นะครับ
คณกิจมัชฌิมารายงาน